สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวส์นะครับ มารำฉลองหนึ่งแสน sub นะครับ ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ก็ได้นำนางรำนะครับ ก็คือพี่พิมพ์พิมพ์สายฟ้านะครับ เป็นนางรำที่แต่ก่อนรำอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
ก่อนเด้
นี่ครับรำสวยมากครับ
อ จังว่าสาธุเด้อครูบาผู้สอนสั่ง ให้มาเรื่องปัญญาแก้วแววยังเกิงสี
อันนี้เป็นรำยอครูนะครับ
หาคน มิ่งอมรเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็น อย่ามีจองเว้นเข็นมากให้ขามยานจักรวาลแสดสิวทิวโลกาพื้นแผ่นสิบหกแดนแผ่นฟ้าให้มาคุ้มเหลื่อมเงา
สวัสดีครับ ก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ก็มาอ่า
จังว่า
รำฉลองหนึ่งแสน sub นะครับ ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ
แผ่นใต้
ก็ได้พี่พิมพ์นะครับ คือนางรำที่รำอยู่บ้านกกอกมาก่อนนะครับ มารำให้นะครับ ในช่อง YouTube ของพี่พิมพ์ก็พิมพ์สายฟ้านะครับ เป็นนางรำที่รำสวยมากนะครับ แล้วก็
พุทโธ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับก๊อกก๊อกนิวนะครับที่
พุทธัง ไขนะโมไขอนุภาพ ขอให้หากดังนาคกองไส้
ครบหนึ่งแสน sub นะครับ
ขอให้ใสงามดียิ่งส่อง
ก็ได้พี่พิมพ์ซึ่งเป็นพี่สาวที่เคารพ
ขอให้ส่องสอดกองปัญหา
นะครับ ที่นับถือของก๊อกก๊อกนิวนะครับมา
สาธุเด้อหินท่านางแทน
รำให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
แก้วจันทร์ทั้งสาม อารามวิเศษ เกตแก้วจุฬาเทวดาอินพรหมพังพอกฝูงป่ามีใจอ่อนน้อมขอไหวทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์อย่าได้ประมาทคุณแก้วทั้งสาม ขอให้ปัญญาข้าเลิศล้ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสนวัง องค์สหาสหายัง
ยังไม่ได้เลยตั้งไว้แบบนั้นเลย ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าลำไปแล้ว <laughs> ครับ อันนี้เฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ สวัสดีครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเนาะ
นานมาก
ครับ แต่ว่าก็ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะคิดถึง
ด้วยสภาวะ
ค่ะ
โควิดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับจบไปแล้ว